ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาชม มาคาเฟ่ที่ มีสวนดอกไม้ที่สวยๆนะครับที่อยู่ในอำเภอเขาค้อ ขนาดผมขึ้นมาที่จอดรถนะครับตอนนี้ก็มองเห็นต้นไม้กวาดนะครับที่เขามาย้อมสีเป็นสีแดงโอ้สวยตระการตามากเลยครับอยู่ตรง บริเวณที่จอดรถนะครับตรงทางขึ้นที่จะมาร้านคาเฟ่ที่อยู่ด้านบน ภูเขานี้นะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะมองเห็นลานจอดรถด้านล่างนะครับกับ ทุ่งมากาเร็ตนะครับ สีม่วงดอกสีม่วงที่สวยงามมากด้านบนด้านหน้าของคาเฟ่นั้นครับเขาก็จะมีจุด ที่ให้เราได้ถ่ายภาพนะครับนี่เป็นปีก สองข้างเลยนะครับทางเดินขึ้นมา จะเห็นว่า เป็นก้านไม้กวาดที่ ย้อมสีแดงที่สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีจุดที่ให้นั่ง เก้าอี้ถ่ายภาพนะครับชมความสวยงามเก็บไว้เป็นที่ระลึกในการที่ได้มาท่องเที่ยวที่ ทุ่งไฮเดรนเยียหรือทุ่งมากาเร็ตนะครับ แล้วก็มาดื่มเครื่องดื่มนะครับ ร้านไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ นี่ครับอยู่ตรงด้านบนนะครับเขาก็จะมีเป็นร้านคาเฟ่อยู่นะครับชั้นบนนั้น ชั้นลอยนั้นก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปชมวิว มุมสูงได้เลยนะครับ ครับภายในร้านนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศภายใน ร้านคาเฟ่ ไฮเดรนเยียคาเฟ่นั้นนะครับ ก็จะมีมุมหลายๆมุมนะครับให้เราได้นั่ง ดื่มเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับ หลายๆรสเลยนะครับหรือ น้ำหวานน้ำผลไม้นะครับเค้ก ขนมปัง ก็มีหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกชมตามเมนูที่ทางร้านมีไว้ให้บริการนะครับ สามารถที่จะสอบถามหรือว่ามาซื้อนั่งดื่ม ดับกระหายก่อนที่จะเดินทางไปถ่ายภาพกับดอกไม้ที่สวยๆแล้วก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าชมวิว บรรยากาศ รอบๆชมวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของภายในร้านของไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ก็จะมีมุมเก้าอี้หลายๆแบบให้ เราได้เลือกนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านใน คาเฟ่หรือว่าด้านนอกก็มีให้นั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง โอ้มีหลายๆมุมให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศด้านในไปก่อนนะครับแล้ว ผมจะถ่ายในบริเวณรอบๆด้านนอกให้ท่านผู้ชมชมนะครับนี่ครับสินค้าที่มีขายนะครับหลากหลายมาม่าครับก็มีนะครับเครื่องดื่ม โอ้มีเยอะแยะหลากหลายรายการเลยนะครับ อากาศถ้าอากาศหนาวผมว่าบรรยากาศโอ้โหสุดฟินเลยนะครับ ถ้าในช่วงหน้าร้อน วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ แสงแดดจ้า แต่ว่าท้องฟ้าก็มีเมฆเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะมองเห็น ทุ่งไฮเดรนเยียที่อยู่ด้านล่างนั้น เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ อยู่ในมุมที่อยู่ในบริเวณ รอบๆของไฮ ร้านคาเฟ่นี้นะครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ ทุ่ง ไฮเดรนเยียนะครับกับ มาการเร็ตนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าด้านหน้าก็อลังการแล้วก็ด้านหลังก็อลังการเหมือนกันนะครับสวยงามทั้งนั้นเลย ที่อยู่ ที่อำเภอเขาค้อนะครับที่เป็นสวน ดอกไม้ที่สวยงามแล้วก็ใหญ่จริงๆเลยครับใหญ่ที่สุดเลยนะครับอลังการจริงๆผมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเสร็จแล้วก็อยู่ ตรงบริเวณที่ผมนั่งนั้นก็เป็นตาข่ายที่ให้เราได้ นั่งถ่ายภาพชิลๆและความสวยงามกับบรรยากาศอยู่ตรงบริเวณ ทุ่งดอกไม้นี้นะครับ
ครับบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกนั้นนะครับเขาก็มี จุดที่ให้เราได้นั่งนะครับ เก้าอี้ให้เราได้นั่งหรือว่าเป็นชุดโซฟานะครับที่ให้เราได้นั่งชมบรรยากาศนั่งดื่มเครื่องดื่มนะครับผมได้ สั่ง ดื่ม นมชมพูนะครับเพื่อที่จะดับกระหายก่อนนะครับก่อนที่จะพา ท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆหรือว่าบรรยากาศที่อยู่บน ดาดฟ้าของ ร้านคาเฟ่นะครับได้ดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็ดับกระหายสดชื่นดีจริงๆเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปที่ ดาดฟ้านะครับของร้านคาเฟ่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในจุดที่มุมสูงๆนะครับที่สามารถที่จะมองเห็นวิว ที่อยู่ได้รอบรอบๆนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับ ที่เขาค้อนะครับสามารถที่จะมองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาลักษณะนี้เลยนะครับ โอ้โหได้รอบเลยนะครับนี่ครับด้านล่างนั้นทุ่งมากาเร็ตนะครับ สีม่วงที่โหเต็ม ไปด้วยสีม่วงความสดใสสวยงามเลยครับที่อยู่ด้านล่างกับ ลานจอดรถนะครับที่อยู่ด้านบนสามารถที่จะขับรถขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็เดินมาที่ร้านคาเฟ่นี้นะครับแล้วก็เดินลงไปถ่ายรูปชมความสวยงามของดอก ไฮเดรนเยียนะครับได้เลยอยู่ตรงบริเวณ มุมสูงนี้มองเห็นได้กว้างมากเลยนะครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มุมสูง อยู่บนดาดฟ้าของ คาเฟ่นะครับสามารถที่จะมองเห็นวิว ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ด้านหลังผมนั้นเป็นทุ่งมากาเร็ตนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นไฮเดรนเยียนะครับ กับด้านข้างนี้เป็น ลานจอดรถนะครับ
ครับผมเดินลงมาจากชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเดินผ่าน หน้าร้านของคาเฟ่แล้วนะครับ เราก็จะมาอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับจะมีจุดที่ให้เราได้นั่งพักผ่อนหรือว่านั่งถ่ายภาพ เป็นภาพที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ไฮเดรนเยียคาเฟ่นี้ ท่านผู้ชมยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวผมว่าโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหวิวสวยมากนะครับอยู่ตรง สวนไฮเดรนเยียนะครับหรือทุ่งมากาเร็ตนะครับ แล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ด้วยอยู่ตรงบริเวณ นี้เป็นจุดที่ใหญ่จริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ใหญ่มากๆเลยอยู่ที่เขาค้อนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้มาเที่ยวนะครับผมว่า ก็อย่าพลาดนะครับมาเที่ยวสวนดอกไม้นี้สวยงามมากขอบคุณนะครับที่ตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ